หาผู้โชคดี Double Drink แจก Apple
สวัสดีครับ
ครบสี่นะครับ สวัสดีครับเอ่อผมกำลังเรียนสายกับใครอยู่ครับ
เทพฤทธิ์สุเดชครับ
ครับผมครับเอ่อคุณส่งใบเสร็จมาร่วมรายการแคมเปญ Double Drink แจก Apple อย่างเทพใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าคุณเก็บใบเสร็จไว้หรือเปล่าหรือถ่ายรูปไว้ได้ไหมครับ
เก็บไว้ครับ
คุณ ใบเสร็จที่คุณซื้อและส่งมาเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ใบเสร็จที่คุณส่งมาเหรอครับ เป็นใบเสร็จที่เพิ่งซื้อมาใหม่หรือว่าซื้อมาระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม จำไม่ได้ครับส่งไปสองสามอันครับ
สองสามพันแล้วอันใบเสร็จใบหนึ่งอ่ะคุณส่งกี่ครั้งครับ
อะไรนะครับ
ใบเสร็จหนึ่งใบคุณส่งกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าส่งครั้งที่สองจะโมฆะนะครับ แล้วก็ส่ง เอ่อถ้าไม่ได้อยู่ในระหว่างวันที่ที่เรากำหนดไว้ก็โมฆะนะครับ ก็ผมคุณตันอิชิตันนะครับ โทรมาแจ้งว่าคุณเป็นผู้โชคดีในวันเด็กคืนนี้นะครับ เป็นผู้โชคดีที่ได้รางวัล Apple ทั้งสี่เครื่องในวันเด็ก เป็นของขวัญวันเด็กนะครับ
ฮัลโหล
ครับ คุณได้ทั้งสี่เครื่องนะครับ เพียงผู้เดียวครับ เป็นรางวัลที่คุณที่สองครับ
แล้วครับ
คุณทำอะไรอยู่ครับ
กำลังทำงานอยู่ที่ออฟฟิศครับ
ออฟฟิศอยู่ที่ไหนครับ
สุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมิ เมื่อกี้ผมโทรไปอีกเบอร์หนึ่งติดภรรยาคุณเป็นคนรับสายเขาบอกคุณทำงานอยู่ที่สนามบินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ ยินดีด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่จะติดต่อคุณไปที่หลังนะครับ
ครับ
ครับขอแสดงความยินดีนะครับ คุณได้รางวัล คนที่สองนะครับ ยินดีด้วยในวันเด็กนะครับสวัสดีครับ
ครับเลยครับ
ทำไมครับคุณเป็นเสียงอะไรครับ ดีใจเหรอครับ